月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Huaxia นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องของนัดนะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปรีวิวนิยายเรื่องใหม่ อย่างนิยายวายแปลจีนโบราณ หลางตี๋หมาป่าเหนือราชันเล่ม2จากทั้งหมด4เล่มจบนะ พระเอกนิยายเรื่องนี้มีความคลั่งรักมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าเล่ม2เนี่ยเขาเข้าสู่ความเป็นดราม่ากันแล้ว จากเล่ม1เนี่ย เฮ่อหลันเฟิงพระเอกของเราจีบน้องจินเย่ตั้งแต่ต้น ก็มีเลิฟซีนมาให้อ่านพอกรุบกริบตั้งแต่เล่ม1เลยเนาะ เราก็มองออกกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเฮ่อหลันเฟิง พี่แกมีความคลั่งรักมากขนาดไหน และสกุลเฮ่อเขาได้จวนหลังใหม่ใช่ไหมคะ ทุกคนมีห้องส่วนตัว เฮ่อหลันเฟิงนะคะ ก็คือมาหาน้องจินเย่มีการถามด้วยนะว่าอยากจะไปนอนด้วยไหม พี่เฮอเป็นพระเอกที่ปากตรงกับใจเวอร์ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ต้องมาหมกเม็ดอะไรทั้งนั้น ก็คือเป็นพระเอกที่เราชอบมากนะ ไม่ต้องปากแข็ง ไม่ต้องทำทรงเหมือนไม่ชอบ ทั้งๆที่ใจก็ชอบ และรักเขาใจจะขาด และจินเย่แม้จะมีสถานะเป็นทาส แต่ว่าก็อยู่กับเฮ่อหลันเฟิง เหมือนเป็นแขกคนหนึ่งเลยน้องจินเย่หลังพ่อตายแม่ออกจากวังเป็นเชลยนะคะ แต่ก็ยังมีคนตามคุ้มกันน้องจินเย่ทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง อย่างที่นัดเคยเล่าค่ะว่า น้องจินเย่จะกลับไปล้างแค้นคนที่ใส่ร้ายพ่อตัวเองยังไง และทำถึงขนาดที่ว่าบ้านของจินเย่บ้านแตกสลายขาดกันเลยทีเดียว งานนี้หักเหลี่ยมชิงโหดกันสนุกค่ะ เพราะฝั่งตัวร้ายก็ใช่ย่อย นิยายเรื่องนี้เขามีให้ลุ้นกันตลอดเลยนะ เฮ่อหลันเฟิง เวลาเดินออกมานั่ง เวลาคุยอย่างนี้ พี่เฮ่อแกชอบจูบแก้มน้องจินเย่คือแบบเขาดูจริงใจไม่มีการหมกเม็ดอะไรเลยนะ ก็คือแบบไม่มีมารยาอะไรกับจินเย่เลย ฉะนั้นเนี่ยก็เลยโดนหลอกประจำ และทีนี้หวินโจอ๋องลูกชายคนโตของเทียนจินเป่ยหลงนำราชโองการมาหาจินเย่ให้ติดตามอินโจอ๋องไปเป่ยตู อินโจอ๋องก็คือมีประสงค์จะรับจินเย่เข้ากองทัพชาวมารของตัวเอง ตลกตรงน้องเนี่ยเฮ่อหลันเฟิงเวลามีคนมาแหย่เรื่องของตัวเองน้องก็จะไม่ค่อยโกรธใช่ไหม เวลาคนมาออซ้อทำให้จินเย่เขินอะไรอย่างเงี้ยหรือมายุ่งกับจินเย่ พี่เฮอแกก็จะโมโห คนเลยมองว่าเฮ่อหลันเฟิงเป็นบ้าเพราะน้องจินเย่แล้วคราวที่แล้วนัดบอกว่าหลังจากที่จินเย่มาเป็นทาสที่เป่ยหลงหรือว่าองค์ประกันนะคะต้าอุ๋ยมีคนส่งคนมามากมายให้ตามหาจินเย่แล้วทั้งในราชสำนักนะมีองค์ชายสามเฉินหลงมาตามหาด้วยเช่นกันสมัยก่อนองค์ชายสามเฉินหลงชอบเล่นซนกับจินเย่ชอบแกล้งน้องจินเย่แล้ววันหนึ่งจินเย่ไปเห็นดอกไม้ที่ตัวเองชอบถูกเฉินหลงทำไฟไหม้ก็สรุปว่าจินเย่โมโหแล้วร้องไห้จากนั้นก็ไม่คบค้าสมาคมด้วยอีกเลยแต่องค์ชายเฉินหลงรู้ว่าจินเย่โกรธทุกวันจะเอาดอกซานฉามาใส่แจกันใส่ถ้วยหอมใส่อะไรก็ตามนี่แหละก็จะหอบมาให้จินเย่ทุกวันคือถ้าบอกว่าไม่ติดว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเอาใจจินเย่แกล้งจินเย่ขนาดนี้นัดว่าองค์ชายสามเฉินหลงเนี่ยก็คงจะชอบจินเย่เพราะตอนนี้เขาก็ชอบอยู่นะคะรักสามเศร้าหรือเปล่าเนี่ยและทีนี้นะองค์ชายสามเฉินหลงยังออกตามหาจินเย่มาเป่ยหลงอีกด้วยแล้วไม่ใช่แค่องค์ชายสามเฉินหลงนะที่ตามหายังมีคนในยุทธภพที่ตามหาจินเย่มาเป่ยหลงเช่นกันคือตามหาเพื่อจุดประสงค์อะไรก็ยังไม่ทราบที่เฮ่อหลันเฟิงอยู่ในกองทัพพี่แกไม่ชอบห่างจากจินเย่อยู่ในกองทัพเลยขออินโจอองไปเป่ยตูปี้ชานด้วยเฮ่อหลันเฟิงคือรักอะยอมทำงานงกงกงกเพื่อตามจินเย่ไปไม่ให้คลาดสายตาระหว่างที่เดินทางไปปี้ชานคนของจินเย่ก็เริ่มวางแผนพาจินเย่หนีออกจากเป่ยหลงเย่เหลียนโหลเฮ่อหลันจิงอิงจูเย่วางแผนพาจินเย่หลบหนีมาหุบเขาอิงหลิงกลับแคว้นต้าอีนัดว่าเริ่มมีดราม่าเข้ามาหน่อยแล้วแหละกับคำโปรยที่จินเย่ถามเฮ่อหลันเฟิงว่าถ้าข้าหนีไปเนี่ยเจ้าจะยิงศรหลางตี๋ใส่ข้าหรือเปล่าพอจินเย่หลบหนีเข้าจริงๆกลายเป็นว่าเฮ่อหลันเฟิงยิงธนูใส่จินเย่นัดว่าเฮ่อหลันเฟิงรักจินเย่มากมีความปรารถนาว่าอยากให้จินเย่สบายนัดว่าที่เฮ่อหลันเฟิงต้องช่วยน้องจินเย่หนีแน่นอนนะคะและตอนที่จินเย่เฮ่อหลันเฟิงตามอินโจอองไปปี้ชานซึ่งนิยายเล่มนี้นะทั้งเฮ่อหลันเฟิงทั้งจินเย่เขาเริ่มมี something กันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะแต่โคมอะเล่มนี้อ่านมาถึงเล่มนี้ก็ยังคิดว่าโคมมากเลยนะจินเย่ปากก็หวานนะคะมีการบอกผู้ว่าข้าไม่ต้องการความสงสารจากองค์เทพขอแค่ไฟร้อนแรงจากมนุษย์เท่านั้นในเมื่อชาตินี้ข้าไม่เชื่อในโชคชะตาไม่มีอะไรที่ถูกลิขิตมาหลานเฟิงเจ้าไม่ใช่อ๋องเก้าชินข้าไม่ใช่แม่ทัพน้อยที่เรียกว่าจินเย่ว่าแม่ทัพน้อยนั้นเพราะน้องจินเย่เป็นแม่ทัพคนเลยเรียกจินเย่ว่าแม่ทัพน้อยจินเย่มีการบอกหลานเฟิงอีกนะว่ารอให้ข้ากลับเหลียงจริงจัดการปัญหาสะสางเรื่องก่อนเจ้าจะตามหาข้าหรือจะให้ข้าตามหาเจ้าก็ได้คือน้องหลานเฟิงว่าเราตกลงกันแล้วนะห้ามหลอกค่ะ เนี่ยคนสองคนรู้ใจกันแถมมี love scene service คนอ่านแบบเรื่อยๆอีกต่างหากน้องหลันเฟิงดูดปากน้องจินเย่จ้าเขาดูดกันไม่พอนะก็ยังไปฟาดกันในกระโจมคิดดูว่ากระโจมเวลามีตะเกียงน้ำมันส่องอ่ะแล้วคนสองคนอยู่ในกระโจมมันจะเห็นคนสองคนเนี่ยกำลังมี something กันก็คือแบบน้องหลันเฟิงมีการพูดอีกนะว่าเสื้อผ้าเจ้ามันถอดยาก สงสัยว่าแค่จูบคนเราต้องถอดเสื้อผ้ากันไหมคะณที่ราบฉือว่างหยวนเขามีการบรรยายอยู่นะว่าลมหายใจหอบกระชั้นซ้อนทับกันก็แลดูทำแล้วเหนื่อยเนาะน้องหลันเฟิงเนี่ยน้องทำแล้วเหนื่อยแต่น้องก็ยังทำเรื่อยๆจนเช้าเลยค่ะแล้วมันจะมีดราม่าหนึ่งที่น้องเฮ่อหลันเฟิงต้องเลือกนั่นคือเฮ่อหลันจิงอิงเป็นพี่ชายเฮ่อหลันเฟิงจะช่วยจินเย่หนีและรู้ว่าน้องน่ารักจินเย่น้องว่าแค่มีม้าค่ะก็ไปตามหาเขาที่ต้าหยีได้เฮ่อหลันจิงอิงเลยว่าอยู่ที่เป่ยหลงจินเย่เป็นองค์ประกันเป็นทาสและเจ้าสามารถแตะต้องเขาได้เต็มที่แต่เมื่อใดก็ตามที่จินเย่ข้ามเขาลูกนี้ไปต้าหยีได้จินเย่จะกลายเป็นแม่ทัพน้อยอยู่ในวังต่อให้เจ้าอยากพบเขาก็พบยากแต่น้องอย่างเฮ่อหลันเฟิงไหนเลยจะยอมฟังพี่ชายง่ายๆรู้ว่าตัวเองน่ะรักจินเย่เลยด่าพี่ชายว่าท่านบอกให้ข้าปล่อยวางแล้วทำไมท่านไม่ปล่อยวางเรื่องของท่านกับจูเย่ท่านรักนางท่านคุ้มกันนางเสร็จแล้วก็จบสิแล้วท่านไม่ปล่อยวางทำไมก็คือแบบโดนย้อนเข้าไปถึงกับสะอึกเลยนะคะ ปล่อยวางอะไรปล่อยวางได้แต่เรื่องความรักนี่ต่อให้ตายใครก็ปล่อยวางไม่ได้เนาะรักใครเจอก็โง่เหมือนกันพูดแล้วก็เหมือนด่าตัวเองอยู่เลยนะคะนั่นนะสินัดก็ด่าตัวเองนี่แหละขนาดจินเย่ยังไม่กลับต้าหวี่ก็ยังมีคนจากต้าหวี่มาตามหาทั้งยังมีคนจากยุทธภพให้ความช่วยเหลือจนกระทั่งตอนนี้ยังมีคนมาติดตามข้างกายจินเย่ทั้งในที่ลับและที่แจ้งทุกคนคิดดูนะว่ามันสนุกขนาดไหนถ้าจินเย่กลับต้าหวี่และจัดการคนใส่ร้ายพ่อตัวเองไม่พอนะยังทำให้ตระกูลจินบ้านแตกสลายขาดพ่อตายในสนามรบยังต้องโดนลิบทรัพย์พ่อราชครูเหลียงสารเลวแม่ที่เป็นองค์หญิงมีศักดิ์เป็นองค์หญิงยังต้องออกไปหลบหนีตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแม่อยู่ไหนแต่ว่าแม่ปลอดภัยแน่นอนแหละแล้วหลานเฟิงน่ารักจินเย่มากเจออันตรายก็คอยช่วยจินเย่แล้วพี่ชายอย่างเฮ่อหลันจิงอิงรักน้องชายมากเช่นกันเข้ามาในกระโจมที่มีคนคอยดูแลจินเย่แล้วว่าแม่ทัพน้อยจิ้นรบกวนอยู่ห่างจากน้องชายค่ะคราวนี้พี่แกโกรธน้องชายโกรธจินเย่พี่แกว่าหลานเฟิงเป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนคนโง่เวลาทำอะไรก็มักจะทำอะไรตรงๆไม่เคยอ้อมค้อมแต่แม่ทัพน้อย คนแบบหลันเฟิงมักจะถูกหลอกง่าย ใช่ค่ะนัดว่าหลันเฟิงเป็นคนตรงๆนะทำทุกอย่างเพื่อจินเย่แต่จินเย่ในหัวมีแต่เรื่องหนีและยังโดนหลอกบ่อยมากแต่ก็ยังไม่เคยเข็ดมีหนำซ้ำเฮ่อหลันจิงอิงพี่ชายเฮ่อหลันเฟิงยังอยากให้จินเย่ออกห่างจากน้องชายตัวเองด้วยคือมันจะห่างได้นะคะถ้าเขาสองคนยังไม่ได้กินกันนัดว่าเขากินกันตั้งแต่เล่มแรกแล้วแหละแต่มันโคมแล้วน้องเฮ่อหลันเฟิงยังรู้นะว่าพี่ชายน่ะมาคุยกับจินเย่พี่ชายข้าคุยอะไรกับเจ้าจินเย่บอกสามีไว้และอ่อนน้อยว่าบอกข้าอย่าหลอกลวงเจ้าจินเย่เลยว่าเจ้าเล่าเจ้าจะฟังพี่ชายเจ้าหรือไม่ฟังที่ว่าก็คือห้ามน้องไม่ให้ยุ่งกับจินเย่น้องเฮ่อหลันเฟิงพอคนคลั่งรักเมียถามว่าฟังพี่ชายไหมก็ไม่ฟังนะคะมีการพูดอีกด้วยนะว่าฟังเรื่องอื่นได้แต่เรื่องนี้ไม่ฟังนิยายเรื่องนี้เนี่ยมีแผนที่ในหนังสือให้ดูด้วยนะคะแต่ละเผ่ามีความเป็นมายังไงตามสไตล์เอเวอร์ไวนัดก็ไม่ได้อวยเขาเนาะแต่ภาพปกแผนที่คำอธิบายค่ายนี้เขาไม่เคยมีความบกพร่องอยู่แล้วเนาะและที่เมืองปี้ชานที่หวินโจอ๋องโอรสของเป่ยอ๋องเดินทางมาร่วมสัญญาสงบศึกกับต้าหวี่ที่ปีชานนะมีราชครูเหลียงศัตรูคนสำคัญที่จินเย่ต้องการจัดการอยู่ด้วยและนอกจากนั้นยังมีองค์ชายสามเฉินหลงที่คอยตามหาจินเย่ไม่พอนะองค์ชายเฉินหลงยังตามหาต้นซานฉาที่จินเย่ชอบมาตลอดแต่หายังไงก็หาไม่พบเพราะตั้งแต่ที่อยู่เมืองหลวงนะคะตอนที่จินเย่ยังเป็นเด็กองค์ชายเฉินหลงยังเป็นเด็กก็ยังมีต้นซานฉานี่แหละที่องค์ชายสามชอบเด็ดไปให้จินเย่ราชครูเหลียงยังบอกว่าเรื่องที่ป่อยหลงนะมีชาวใต้หวี่มาด้วยคือพูดอย่างเชิงองค์ชายสามองค์ชายสามเฉินหลงยังมอบทหารมาให้ทหารองครักษ์ตัวเองเพื่อให้ฝึกทหารให้เก่งขึ้นหรือมีความสามารถเท่ากับจิ้นหมิงซานพ่อของจินเย่นั่นเององค์ชายสามตลอดมายังตามหาจินเย่เสมอและไม่ได้ถูกกับราชครูเหลียงราชครูเหลียงมีอิทธิพลราชสำนักตัวจินเย่ยังมีชาวยุทธภพตามหาและอารักขาตอนจินเย่อยู่ในวังองค์ชายสามชอบเอาดอกไม้ซานฉามาให้พอรู้ว่าจินเย่ชอบแย่จนน้องโกรธแล้วไปหาของมาปลอบใจน้องพอโตหน่อยก็พาจินเย่ไปเที่ยวหอนางลมกลายเป็นคุณชายเสเพลอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมีวันหนึ่งนะคะองค์ชายเฉินหลงเนี่ยยังเคยพูดกับจินเย่นะว่าเจ้าไม่น่าเกิดเป็นลูกจิ้นหมิงซานเพราะแม่ของจินเย่เป็นลูกขององค์หญิงที่มีศักดิ์เป็นน้องของฮองเตนั่นหมายความว่าเป็นญาติกันและองค์ชายสามนะมีความรู้สึกไม่ธรรมดากับจินเย่ตั้งแต่เด็กนะคะประมาณว่ายิ่งชอบยิ่งแกล้งแตกต่างจากเฮ่อหลันเฟิงที่ชอบจินเย่หาของมาบำเรอเอาใจแต่บางทีเฮ่อหลันเฟิงยังเคยเอาใจและซื้อทาสชาวต้าหยีมาให้จินเย่จินเย่ยังโมโหไม่หายเลยเรียกว่าเอาใจใส่แต่ลืมว่าอะไรคือสิ่งที่ควรไหม ก็เข้าใจนะว่าจินเย่เหงาก็เลยหาเพื่อนมาให้โยจุนซานคือองครักษ์ส่วนตัวขององค์ชายสามนะคะ คือจินเย่มาถึงต้าหวี่คือกระโดดกอดคอเลยนะคะ มีความคิดถึงโยจุนซาน แต่หวินโจอ๋องคือมาดึงคอเสื้อออกไปใช่ไหม คือมาเพื่อเจรจาสัญญาสงบศึกของเป่ยหลงกับต้าหวี่โยจุนซานเป็นคนของพ่อจินเย่เป็นทหารในสังกัด หลังจากแม่ทัพตายตัวเองก็เก็บกวาดสนามรบ พอกลับไปต้าหวี่พบว่าสกุลจิ้นโดนยึดทรัพย์และโดนเนรเทศ เมื่อกลับเข้าสำนักจึงพบว่าราชครูเหลียงกุมอำนาจอยู่ และมีเพียงองค์ชายสามเฉินหลงที่ให้ที่พักพิงแก่โยจุนซาน และการมาเจรจาครั้งนี้ขององค์ชายสามกับอินโจอองเป่ยหลง ก็เพื่อพาจินเย่กลับต้าหวี่ด้วย ตายแล้วหลันเฟิงมีคู่แข่งหัวใจแล้วค่ะ รักสามเศร้าของเราสามคนหรือเปล่า และทีนี้นะตอนเขาเจรจากัน องค์ชายสามเฉินหลงรู้จักจินเย่ดี และยังเคยเป็นคุณชายเสเพลด้วยกันตอนอยู่ต้าหวี่ยังเอาข้าวอาหารที่จินเย่ชอบกินมาให้ระหว่างเจรจา คือทั้งหลานเฟิงยังเอาใจจินเย่องค์ชายสามก็ยังเอาใจจินเย่ถูกใจอีกต่างหาก เรียกว่าเหมือนคนรู้ใจเลยทีเดียว ตอนที่ยังแกล้งจินเย่ไม่ใช่เพราะชอบอย่างเดียวนะคะ แต่ยังรู้ใจจินเย่อีกด้วย คือนิยายเรื่องนี้นะ มีสงครามการจริงไขจริงพริบกันเยอะมาก ทั้งในราชสำนักและการสงครามเอง ตัวละครก็เยอะมากค่ะ แต่มันมีแผนผังคอยอธิบายอยู่นะ อ่านแล้วยังต้องมีสติพอสมควรเลย สติหลุดเนี่ยควรนอนพักไม่อย่างนั้นเนี่ย เราอ่านนิยายเรื่องนี้ไปเราก็ไม่เข้าใจหรอก แล้วถามว่าจินเย่สำคัญมากไหม ตัวจินเย่ไม่ได้สำคัญไม่ได้มีตำแหน่งอะไรทางการเมือง และยังเป็นเด็กเหมือนกัน แต่ทุกคนรู้ว่าพ่อของจินเย่จินหมิงซานแต่งงานกับองค์หญิงของต้าหวี่ พ่อของจินเย่เป็นแม่ทัพ รบแพ้และตายในสนามรบ ทหารโยกย้ายไม่ดูกำลังนะคะ สุดท้ายต้าหวี่แพ้ศึกชายแดน นั่นเป็นเพราะราชครูเหลียง พอพ่อจินเย่แพ้สงคราม ราชครูเหลียงถวายฎีกาเอาโทษพ่อของจินเย่ยึดทรัพย์ตระกูลจิ้น ตอนนั้นนะฮ่องเต้ก็เซ็นรับนะ แต่ราชครูเหลียงก็โดนตบไปทีหนึ่ง ข่าวเรื่องราชครูเหลียงโดนตบ คนนั้นยังอยู่ในราชสำนักด้วย นั่นก็คือองค์ชายสาม ทีนี้ราชครูเหลียงมีตาบาปมีความผิดเรื่องของพ่อจินเย่ตาย ถ้าตาหยีแพ้สงครามชายแดนนั่นเป็นเพราะการโยกย้ายทหารที่ไม่เป็นธรรมนะคะ คือประมาณว่าไม่เข้าใจกลยุทธ์ศึก ไม่เชี่ยวชาญพื้นที่ แต่กล้าโยกย้ายทหารส่งเดช เอาทหารในเมืองไปรบในป่าก็แพ้สิคะ แล้วหากใครได้จินเย่ไปอยู่ในมือนะคะ ก็จะสามารถใช้โจมตีราชครูเหลียงได้ แล้วจินเย่ต้องการเอาคืนคนที่ให้ครอบครัวตัวเองบ้านแตกสลายค่ะ แล้วในบรรดาองค์ชายมีเฉินหลงนี่แหละที่จะได้นั่งบัลลังก์ฉะนั้นจึงมีแผนการฆ่าเฉินหลงในพิธีลงนามของต้าหวี่และเป่ยหลง สงครามการเมืองระหว่างการแย่งชิงบัลลังก์ตระกูลฝ่ายแม่ขององค์ชายคนละสายตระกูลอยู่แล้ว การแข่งขันจึงรุนแรงขึ้น แต่องค์ชายสามก็ใช่ย่อยนะคะ คือเก่งไงเอาตัวรอดเก่ง อยู่ในราชสำนักมานาน จิงจอกเจ้าเล่ห์ยังเรียกพี่เลย ราชครูเหลียงตั้งใจฆ่าองค์ชายสามจากนั้น และจะฆ่าจินเย่คือตามจองล้างจองผลาญเก่งเวอร์นะคะ เพราะลูกเขยของตัวเองนั่นแหละจะได้คุมทหารคุมกองทัพ คุมทหารได้ คนอื่นก็ไม่อยู่ในสายตาของราชครูเหลียงแล้ว และคนที่ให้พรรคหมิงเย่ชาวยุทธภพตามหาจุนเย่คุ้มครองแม่จุนเย่นั่นก็คือองค์ชายสาม สมัยเด็กพี่ชายอย่างองค์ชายสามนี่แหละชอบรังแกจินเย่ให้ร้องไห้บ่อยนัก ที่หยินโจอ๋อง ลูกชายคนโตของเทียนจินเป่ยหลงนั้น เอาจุนเย่มาเพื่อเยาะเย้ยชาวต้าหยี่ว่าเป่ยหลงไม่เห็นหัวชาวต้าหยี่ อีกทั้งยังคิดว่าตัวเองตั้งใจจะขึ้นบัลลังก์แทนพ่อ จะเอาจินเย่มาเป็นขุนนางยังไม่ได้ คิดถึงองค์ชายสามนะ สมัยยังเด็กเนี่ย ชอบรังแกจินเย่ให้ร้องไห้ แต่ในบรรดาองค์ชายก็มีองค์ชายสามนี่แหละ รับคนของพ่อจินเย่เข้ามาดูแลหลังที่พ่อจินเย่แพ้สงครามแล้วตายในสนามรบ และตอนนี้เป่ยหลงยังร่วมมือกับแคว้นอื่นด้วย ตีกับต้าหวี่ แต่นั่นแหละกองทัพอ่อนแอเลยแพ้สงครามมาตลอด อะไรที่แกร่งราชครูเหลียงก็ทำให้อ่อนแอ ไอ้แก่คนนี้นี่ และพ่อของจินเย่ไม่ได้แพ้สงครามธรรมดา คือถูกคนในฆ่านะคะ และแม่ของจินเย่ไม่ให้คนของพรรคหมิงเย่บอกเฉินหลง การเจรจาสัญญาสงบศึกคราวนี้ หวินโจอ๋ององค์ชายสามเฉินหลงสองคนนี้ฉลาดเหมือนกัน สงสารแต่น้องเฮ่อหลันเฟิงน้ำท่วมปาก รักจินเย่มาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ยังอยู่ในกองทัพและยังเด็กเหมือนกัน ก็สงสารเขานะ เป็นคนซื่อ แต่จินเย่มีแผนการอยู่เต็มอก โดนหลอกตลอดแต่เฮ่อหลันเฟิงก็ยังให้อภัย เฮ่อหลันจิงอิงเป็นพี่ชายเฮ่อหลันเฟิง และเป็นหมาป่าเผ่าเกาเซียน และเป็นคนต่างเผ่าคนแรกที่รับราชการในสำนัก เป่ยหลง อินโจอ๋องยังรู้ว่าเฮ่อหลันเฟิงต้องการฟื้นฟูเผ่าหมาป่าเกาชิน โดยจริงๆแล้วเผ่านี้มีอยู่ไม่เกิน 20 คนนะคะ ตอนที่นับถ้าเฮ่อหลันเฟิงกับเฮ่อหลันจิงอิงกลับเกาชิน ก็จะได้เป็นอ๋องเกาชินเลยแหละ หวินโจอ๋องก็เลยยื่นข้อเสนอให้พี่ชายหลันเฟิง คือหวินโจอ๋องจะให้เขาเสวี่ยหลางคืนเกาซิน ชาวเกาซินจะให้ทหารม้าก่อนหนักไป แต่หวินโจอ๋องไม่ใช่คนที่ไว้ใจได้ ก็ขึ้นอยู่ว่าเป็นอ๋องอยู่ในวัง ก็ยอมไม่ใส่กันทุกคน แล้วน้องหลันเฟิงยังพาเมียมาล่องเรือนะคะ จับปลากับคนของพรรคหมิงเย่คนที่ดูแลจินเย่ก็เข้าใจนะ รอคนเขาดูดปากกันเสร็จ มีซีน service กันมาให้ดู แล้วก็ค่อยๆโผล่จากน้ำนะคะ คือคนเรามันหวานกันได้ตลอดนะ ขนาดจินเย่อยู่กับองค์ชายสามน้องหลานเฟิงยังรออยู่ข้างนอก จนองค์ชายสามรู้หมดเลยค่ะว่าเขาเป็นผัวเมียกัน แม้เขาจะเอากันนะคะ แต่มันก็ยังคม แต่เราก็รู้ว่าเขาได้กันตั้งแต่เล่มแรก แล้วเฮ่อหลันจิงอิงนะคะ โดนอินโจอ๋องลอบตลบหลัง แล้วทีนี้ตอนแรกอินโจอ๋องจะใช้เฮ่อหลันเฟิงเป็นคนล่อพี่ชาย แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือจับน้องเมื่อไหร่เนี่ย พี่ชายอย่างเฮ่อหลันจิงอิงเนี่ยจะฆ่าเอา เฮ่อหลันจิงอิงเลยยื่นข้อเสนอว่าให้ปล่อยตัวเองกับน้องกลับเขาเสวียนหลางของเกาซิน แล้วองค์ชายสามตกลงกับอินโจอองพาจินเย่ขึ้นเรือกลับต้าหวี่ แล้วเฮ่อหลันเฟิงเล็งธนูใส่จินเย่สอนธนูเกาซิน ปักเข้ากับหยกข้างเอวจินเย่แตก และบนแขนของจินเย่ยังมีรอยปลาประทับของทาสของอินโจอ๋องที่ประทับให้น้องจินเย่ตอนนั้นที่น้องเฮ่อหลันเฟิงไปช่วยไม่ทัน สอนเกาซินนอกจากยิงหยกข้างเอวแตกแล้ว ยังเฉียวตรงตาประทับทาสบนแขนของจินเย่อีกด้วย คือบาดลึกแทบไม่เห็นตาทาสเลยค่ะ ในครั้งสุดท้าย แม้ตอนจะจากกันน้องเฮ่อหลันเฟิง ยังทำเพื่อจินเย่จนวินาทีสุดท้าย แม้กระทั่งตราบาปตราทาสจะให้คนต้าหวี่ตรีตาลอยทาสของเป่ยหลงยังไม่ให้ใครเยาะเย้ยจินเย่ได้ กระทั่งพี่ชายเฮ่อหลันเฟิง กลับเผ่าเกาซินทั้งตอนนี้นะคะ เป่ยหลงเทียนจินตายแล้ว แล้วคนที่ครอบครองเป่ยหลงก็คืออินโจอ๋อง ในต้าหวี่ประชาชนล้วนรักและศรัทธาแม่ทัพจิน พ่อของจินเย่ขนาดว่าวันงานวันสำคัญนะ ทุกครั้งทุกวันจะมีพ่อค้าแม่ค้า มาปัดกวาดหน้าจวนไม่ให้มีฝุ่น แม้ว่าประตูจะไม่เคยเปิดออกมาเลย ราชครูเหลียงวางแผนฆ่าพ่อของจินเย่จะเอาลูกเขยตัวเองคุมกองทัพ คิดดูว่าถ้าไม่เก่งจริง เป็นแม่ทัพไม่ได้หรอก แต่ถ้ามีปัญญานะคะ ลูกเขยของราชครูเหลียงคงได้เป็นแม่ทัพนานแล้ว จินเย่ว่าขนาดว่าหยกเดินโฮ่หลันฟงยิงธนูใส่จนมันแตก แต่หยกนั้นเฮ่อหลันเฟิงให้มันมา แม้มันจะแตกเพราะเฮ่อหลันเฟิง แต่จินเย่ก็รักแค่เฮ่อหลันเฟิง ก็ยังเอาเศษหยกไปให้ร้านซ่อม คืออบอุ่นหัวใจมากนะ เรื่องราวความรักของเฮ่อหลันเฟิง ดูแลจินเย่มาตั้งแต่แรก รักและเอาใจใส่จนวินาทีสุดท้ายที่ได้กลับใต้วีเลยทีเดียว ราชครูเหลียงในสำนักนะคะ ก็ควบคุมองค์ชายห้า และจะเอาเป็นหุ่นเชิด ทั้งจินเย่และเฉินหลงยังแค้นราชครูเหลียงมาก และยังช่วยกันวางแผน อันดับแรกต้องจัดการราชครูเหลียงให้ได้นั่นคือต้องจัดการรากฐาน มีใครคอยช่วยเหลือราชครูเหลียงบ้าง ตัดแขนตัดขาทีละข้าง จนราชครูเหลียงไม่มีคนช่วย และเมื่ออ่อนแอก็ถึงเวลาต้องจัดการ ราชครูเหลียงมีอำนาจ แต่ว่ามีแค่ในสำนักนะคะ แต่ประชาชนล้วนไม่ชอบราชครูเหลียงนั่นเอง องค์ชายสามวางแผนกับจินเย่มีการหยอกน้องอีกด้วยนะว่า คนที่รู้ใจข้าที่สุดมีแค่เจ้า คนอะไรก็ปากหวานเวอร์นะคะ ถ้าเกิดแบบเขาไม่ได้เป็นพี่น้องกันไม่ได้เป็นญาติไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเนี่ย นัดก็จะยุให้เขาจิ้นกันอีกคนเลยนะคะ การที่จินเย่กลับต้าหวี่ราชครูเหลียงคือคอยดูนะว่าใครไปมาหาสู่จินเย่บ้างอะไรแบบนี้ อนาคตคนพวกนี้จบไม่สวยแน่นอน เราก็มาดูกันค่ะว่า นิยายเรื่องนี้เนี่ยตอนต่อไปทั้งราชครูเหลียงทั้งจินเย่เฉินหลงจะเอาคืนราชครูเหลียงยังไง เรื่องในราชสำนักทั้งฝั่งต้าหวี่เป่ยหลง ฝั่งเกาซินของหลันเฟิง สงครามการเมืองก็ยังมีความร้อนแรง ต่างคนต่างสาสีและยังชิงไหวชิงพริบใส่กันไม่ยั้ง นัดก็พูดจบเล่ม2ไปแล้วเนาะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปของนัดนะคะ ก็สามารถโดเนทเลี้ยงกาแฟนัดได้ การโดเนททำยังไง นัดก็แปะไว้ในคลิปอยู่นะคะ ก็ทำตามวิธีที่นัดบอกได้เลย ขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang kurasa mencinta.